อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีช่วงเย็นๆวันนี้ครับวันนี้เรามาเพิ่มเติม ความสดชื่นเพิ่มความเขียวครับด้วยการ ปลูกสลัดเพิ่มครับแปลงที่เหลือนี่ครับ ทีมงาน ข้าวโพดหวาน Esan Thailand วันนี้เปลี่ยนเป็นสลัดผักสลัด ทีมงาน Esan Thailand เหมือนเดิมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับช่วยกันรงใหญ่เลยครับ ดูแปลงก่อนหน้านี้ครับนี่ ดูอัปเดตก่อนหน้านี้กำลังเขียวงามเลยเห็นไหมครับ กำลังขึ้นเขียวงาม
ตัวนั้นก็แก่
แสงไฟแสงเอ้ยแสงไฟ
แม่ไม่ได้เอาลงน้ำ
แสงแดดจะบังนิดนึงครับ
อืม
แดดแดดยังจ้าอยู่ครับ เย็นแล้ว เนี่ยครับกำลังงามครับกำลังขึ้นงาม
อาแสงแต่เกลียกันยอมไม่
green สลัด
แนวเลย
red สลัด green oak red oak ครับเนี่ย นี่เราก็กระลงเพิ่มอีกแปลงหนึ่งที่เหลือครับ เนี่ยครับ ทีมงานข้าวโพดหวาน Esan Thailand วันนี้มาเพิ่มเติมความเขียวกระจี ด้วยการลงผักสลัดครับผม
เขาบ่เคยเขาเฮ็ดคนละครึ่งบ่เป็นพ่อน้อยบัดเขามาเฮ็ดตัวนี้คือเขาเฮ็ดเป็นเนาะเขาว่า
ใช้เงินมันเขาอย่าง
มันเฮ็ดง่ายเขาว่า
สิบแปด
ตัวนี้มันก็ไปตามขั้นตอนมันน่ะล่ะ
อาปียังก็ต้องสแกนหน้าอีกเขาเบิ่ง